สวัสดีครับ สวัสดีแฟนรายการช่อง Matzumotua Channel ด้วยนะครับ สัปดาห์ที่แล้วไปบ้านเพื่อนกันมานะฮะ คลิปนี้นะครับ อยู่บ้านตัวเองครับ พักผ่อนกันบ้างนะฮะ วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยครับ แต่ว่าก็ยังมีอะไรดีๆมาฝากกันเช่นเคยครับ ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาดูของสะสมของผมกันนะฮะในฐานะของการเป็นแฟนบอลของเชลซี แน่นอนนะครับว่าช่วงนี้ถ้าพูดถึงเชลซีก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายนะฮะข่าวดราม่ารายวันกันเลยทีเดียวในช่วงนี้เรียกได้ว่าก็ต้องเป็นกำลังใจให้นะฮะในฐานะ supporter ของเรานั่นเองครับอีกหนึ่งทางนะฮะที่เราจะเป็น กำลังใจหรือการสนับสนุนทีมเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือการสนับสนุนสินค้า Official นั่นเองครับอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยเอาของนะฮะที่เรียกได้ว่าเป็นของแท้ของ Official เนี่ยนะครับที่ผมไปดั้นด้นนะฮะสะสมไปหาไปเก็บมาเนี่ยนะครับเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะฮะได้ดูกันในคลิปนี้นั่นเองจะเป็นอย่างไรมาติดตามกันครับ จะว่าไปนะฮะเชลซีเองเนี่ยก็เป็นทีมหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ในไทยเองก็เรียกว่ามีแฟนคลับนะฮะในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะผมเองเนี่ยเป็นแฟนบอลเชลซีมาตั้งแต่ช่วงเปลี่ยนถ่ายยุคใหม่นะฮะตั้งแต่ของโรมันอับราโมวิชเนี่ยเข้ามาเทคโอเวอร์ในช่วงนั้นเลยก็ก็คือเป็นการ เริ่มต้นดูบอลอย่างจริงจังตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วก็เชียร์เชลซีมาตลอดเลยนะฮะก็ยุคตอนแรกนั้นก็จะเป็นมูรินโญ่ใช่ไหมฮะที่เข้ามาคุมตอนนั้นนะฮะเราเลยตัดสินใจเฮ้ยเอาทีมนี้แหละกำลังเพิ่งเปลี่ยนใหม่เลยอะไรอย่างงี้ไม่อยากเชียร์เหมือนใครเขานะฮะก็เชียร์มา เรื่อยๆเลยแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับว่าสินค้า Official Goods ของเชลซีเองเนี่ยอืมส่วนตัวเองแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแอบเสียดายนะครับว่ามันจะมาน้อยมากเลยนะฮะเออนะซึ่งก็เอ่อผมเชื่อว่าถ้าหลังจากสถานการณ์โควิดอะไรหรือการปรับเปลี่ยนทีมอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็น่าจะได้เห็น สินค้าของเชลซีเนี่ยมีมาจำหน่ายมากยิ่งขึ้นณตอนนี้ อัปเดตช่องทางกันก่อน ช่องทางการซื้อ นะฮะสินค้าของเชลซีในตอนนี้ก็คือหน้าหน้าก็จะเป็นหน้าช็อปการเดินไปซื้อที่หน้าช็อปของ Nike อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะก็อ่าจะมีแค่บางช็อปเท่านั้นนะฮะใน Nike ก็จะมีพวกเซ็นทรัลลาดพร้าวเอ่อที่มีซูเปอร์เอ่อแล้วก็มีซูเปอร์สปอร์ตด้วยนะฮะโซนที่เป็นฟุตบอลเนี่ยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะฮะก็คือการที่เราสามารถซื้อผ่านทางอ่า Nike Store ออนไลน์ได้นะครับ Nike Store ออนไลน์ก็เข้าไปแล้วก็ไป search ดูเชลซีนะฮะส่วนมากก็จะมีเป็นพวกชุดเจอร์ซี่นะบางทีก็จะหลุดเป็นเอ่อ Nike Tee มานะครับคือถ้าในช่วงไม่มีปัญหาผมว่ามันก็น้อยแล้วแต่แบบช่วงมีปัญหาช่วงนี้ก็แบบว่าน้อยมากนะฮะอืมก็เดี๋ยวต้องรอดูในหลังจากที่ ปรับเปลี่ยนเรื่องของผู้บริหารอะไรอย่างนี้แล้วนะครับว่าทิศทางจะเป็นยังไงกันต่อ เอาล่ะ มาดูกันหน่อยดีกว่านะครับว่าสำหรับของผมเองแล้วเนี่ยตั้งแต่เชียร์เชลซีเชียร์เชลซีมาเนี่ยมีอะไรบ้างที่ ผมสะสมนะครับนี่ครับ นี่ก็คือเสื้อบอลเชลซีนะฮะเป็นเกรดเอ่อ player ไม่ใช่ player เขาเรียกเป็น ของทีมเอ่อทีมเชียร์นะเป็นแฟน เอ่อเกรดนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่อตัวล่าสุดเลยนะครับนี่ข้างอันนี้ของผม แต่ต้องต้องบอกนะตอนผมสั่งซื้ออ่ะคือช่วงเป็นช่วงเมื่อปีที่แล้วแล้วเป็นช่วงที่แบบเหมือนเรามีโอกาสเอ่อที่ค่อนข้างที่จะแบบเออเริ่มเริ่มมีกำลังในการซื้อแล้วรู้สึกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วอยากจะลองสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะก็เลยกดสั่งในทาง Megastore ของเชลซีเนี่ยนะครับแล้วก็เสื้อตัวนี้เนี่ยแหละครับคือเอ่อผลิตผลนะฮะจาก Megastore นั่นเองนะฮะซึ่งคือจับได้เลยเนื้อผ้ามันจะนิ่มมากนะเออเนื้อผ้ามันจะนิ่มมันจะแบบดูใส่สบายนะฮะแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็น made in Georgia นะฮะดูได้นี่ จอร์เจียนะฮะคุณผู้ชมฮะเราจะสังเกตได้นะครับว่ามันดูมีความไอตัวปั๊มมันก็จะนูนขึ้นมาดูมีคุณภาพนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นปักนะฮะตัวอันนี้แล้วก็ ตรงนี้ แบรนด์อันนี้ก็โอ้โหมันก็จะดูแบบว่าอ่าดูมีคุณภาพนะครับอันนี้อันนี้ไปแล้วแต่ไม่รู้จะกลับไปอีกหรือเปล่านะฮะสำหรับ <laughs> คุณเบอร์สามอันนี้นะฮะอ่ะก็ไม่เป็นไรแต่ก็ยังดีอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นผลิตผลนะฮะที่สั่งมานะครับนี่คือเอ่อสีน้ำเงินนะฮะสีหลักต้องมีนะครับแล้วก็อันนี้แทบจะไม่ค่อยได้ใส่ด้วยเพราะมันของแท้กลัว ใส่ในโอกาสพิเศษนานๆทีครับซึ่งการสั่งจาก Megastore เองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเอ่อนอกจากอันนี้แล้วก็ยังมีตัวนี้ด้วยครับผมก็เลยสั่งเป็นกางเกงมาด้วยอันนี้ก็ดูมันเป็น collection ช่วงนั้นนะซื้อซื้อมาก็จัดจัดมาแล้วกันมีอะไรก็ลองน่าสนใจอะไรที่มันใช้ประโยชน์ใส่ได้บ่อยๆก็ลองสั่งมาก็เลยมีกางเกงตัวนี้ด้วยนะฮะกางเกงตัวนี้จะเป็นเกงผ้าร่มนะฮะ Nike ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยป้ายมันเนี่ยจะเป็น prideoflondon นั่นเองนะฮะถ้าสังเกตได้ดีเห็นไหมเออนะครับก็แล้วก็จะมีข้างหลังด้วยเป็นตรานี่ตรงนี้ปั๊มนูนเลยนะ Nike แล้วก็เชลซีนะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะมีเป็น Nike ด้วยนั่นเองนะฮะอันนี้อันนี้ก็มาเซตเดียวกันมาพร้อมกันนะฮะผมสั่งสองชิ้นนะฮะใน Megastore ตอนนั้นก็นานอยู่ประมาณนึงเลยนะฮะแล้วเพราะว่าด้วยความที่เป็นช่วงโควิดอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมเป็นการสั่งครั้งแรกผมโดนภาษีอันนี้มัน รู้สึกสินค้าสองชิ้นเนี่ยมันน่าจะเกือบประมาณเกือบเกือบสี่พันผมโดนภาษีไปอีกพันหนึ่งด้วยนะฮะก็แอบเซ็งอยู่นิดนึงเออต้องจ่ายเงินสดด้วยตอนนั้นก็ต้องโหรีบวิ่งไปหากดตังค์อีกไปรับของที่ไปรษณีย์นะฮะ ต่อมานะฮะก็จะเป็นเสื้อทีมนะฮะอีกอีกสีหนึ่งอันนี้ผมว่าอันนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นได้ได้แข่งได้ใส่มากเท่าไหร่ก็ เห็นบ้างปะปายนะฮะมันก็จะเป็นแบบริ้วๆแบบนี้อ่านะฮะ ก็เอ่อ สวยงามครับนะก็มีไว้ในครอบครองอีกด้วยเช่นเดียวกันนะฮะอืมและอีกหนึ่ง collection นะฮะ อันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับนี่คือ Pride of London นั่นเองครับจะเป็น collection เชลซีนะฮะในสีที่เป็นสีน้ำเงินกรมท่านะฮะที่แสดงถึงความเป็น The Blues นั่นเองนะฮะแล้วก็ตอนนี้ไอ้ collection เสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อ pre-match นะฮะเสื้อก่อนแข่งของเชลซีนะฮะที่ตอนนี้ก็จะใช้เป็น trivago นั่นเองนะฮะซึ่งก็เป็นสปอนเซอร์ที่ยังยืนหยัดเคียงข้างคู่เชลซีในตอนนี้นั่นเองนะฮะก็โอ้โหต้องบอกเลยว่าโชคดีที่ได้ตัวนี้มานะฮะอันนี้สั่งผ่านทางช็อปเอ่อ Nike Store นะฮะก็เป็น online store นะฮะกดสั่งโชคดีพอดีนะฮะคือที่จริงเนี่ยตัว สอง เอ็กซ์ แอล เนี่ยหมดนะฮะเหลือ เอ็กซ์ แอล พอดีแล้วก็ได้มาโชคดีมากอันนี้เนี่ยรออยู่ประมาณ week หน่อยๆนะฮะอันนี้ได้มาเร็วด้วยนะฮะสั่ง ปุ๊บ ก็ประมาณรอสักประมาณ week สอง week หน่อยๆนะครับแล้วก็แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจครับคือ อันนี้ถ้าเราดูจากชิปปิ้งเนี่ยมันจะมาจากสิงคโปร์ครับสินค้ามาจากสิงคโปร์นะครับแล้วก็อันนี้ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าเป็น made in Thailand ด้วยนะฮะแต่เนื้อแบบเนื้อผ้าใส่ดีมากอันเนี้ย ใส่สบายแล้วก็แบบทรงกำลังดีด้วยนะฮะช่วงนี้ใส่แล้วแบบภาคภูมิใจใส่แล้วต้องอวดเลยคือเพราะว่าพอหลังจากที่วันวันที่ผมกดสั่งเสร็จปุ๊บไปแล้วเนี่ยก็ คือเหมือนว่าหมดไปเลยตอนนี้ถ้าเข้าไปเช็คจริงๆแล้วเนี่ยของที่มีณใน online store ตอนนี้ก็จะเหลือแค่เสื้อตัวนี้นะฮะ แต่เสื้อตัวนี้ผมได้ไปไปได้ไปซื้อได้ที่เอ่อตอนนั้นไปซื้อซูเปอร์สปอร์ตที่ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเห็นคือช่วงนี้เห็นปุ๊บต้องซื้อเลยอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง collection Pride of London เหมือนกันนะฮะ อืมอันนี้เป็น เอ็กซ์ แอล ครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะ slim นิดนึงนะครับ ถ้าแนะนำก็ซื้อ oversize อีกสักหน่อยนึงแต่มันหายากนะอันนี้นี่ขนาด เอ็กซ์ แอล แล้วนะฮะ คนซื้อ สอง เอ็กซ์ แอล เนาะผมว่าเออนะ Pride of London นี่ก็จะเป็นแบบ clean clean นะฮะเห็นไหมอุ้ยพูดไปพูดมา เยอะเหมือนกันนะผ่านไปหลายอย่างนะฮะแต่จริงถ้าในเอ่อเสื้อบอลจริงๆแล้วเนี่ยณตอนนี้ตัวเจอร์ซี่เองเนี่ยมันเหลือสองแบบใช่ไหมที่เป็นสีเหลืองกับสีทึมๆนะฮะก็กำลังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะจะ ซื้อทั้งสองอันเลยดีไหมหรืออย่างเงี้ยแต่ต้องกลับไปดูกันเพราะที่จริงเนี่ยมันไซส์มันเหลือไม่ค่อยเยอะแล้วไงเราก็เลยแบบเอ้ย ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซื้ออะไรเงี้ยแต่ที่จริงนะณตอนนี้คือที่จริงอ่ะพยายามเก็บให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะ หาได้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าแบบอย่างที่บอกอะว่าเราต้องการที่จะแบบเออเป็นกำลังใจเราอยาก support แล้วก็แบบเฮ้ย มันก็เป็นทีมที่เราชอบเราก็ดูมาตลอดอะไรเงี้ยก็มีไว้ก็คงไม่เสียหายหรอกอะไรอย่างงี้นะครับเอ่อนั่นคือ collection ที่ค่อนข้างที่จะล่าสุดหน่อยนะครับอันนี้ก็เลยได้มาอีกอันนึงคือตอนแรกถ้าไปดูในช็อปเนี่ยถ้าไปดูใน online store เนี่ยของ New Era เนี่ยนะครับมันจะเหลืออยู่แค่สีดำสีอะไรเงี้ยแต่พอไปดูหน้าช็อปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะฮะ New Era Shop เนี่ยเราก็จะได้สีน้ำเงินมาด้วยสีโอเคเลยนะครับอันนี้ก็เป็น หมวกแคปนะครับที่ จริงๆอ่ะอยากได้ของ Nike นะแต่ของ Nike ไม่มีเอาเข้ามานะฮะแต่ว่าตอนนี้เป็น New Era นะฮะหมวกเขาดีอยู่แล้วนะฮะเราก็เลยไม่ลังเลที่จะซื้อนะครับก็อันนี้ได้มาในราคารู้สึกราคาเต็มมัน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ แต่ว่ามันถ้าไปหน้าช็อปตอนนี้มันจะเหมือนลดอยู่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งอะไรเงี้ยนะฮะก็ได้มาพันอีกนิดๆนะครับข้างในตัวนี้จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ กำลังดีเลยนะฮะช่วงนี้อืมนะฮะก็เป็นอีกหนึ่ง collection หมวกนะฮะ ที่มีไว้ก็ดีนะฮะคือก็ต้องมีแหละเออ <laughs> นะฮะสวยดีครับทรงอันนี้ผมแบบว่าจริงๆอ่ะถ้าคุณมีพวกหมวกของ New Era อยู่แล้วแล้วแบบว่าเอ่อทรงมันเสียหรืออะไรเงี้ยจริงๆอ่ะเอาไปให้ที่ร้านให้เขาเข้าทรงได้เขาจะมีเครื่องมันจะเป็นอบไอน้ำแล้วก็เหมือนกับเข้าทรงมันก็จะ ทำให้ทรงเนี่ยกลับมาโอเคอะไรอันนี้ผมซื้อเพิ่งซื้อมาเมื่อวีคสองวีคเองนะแต่เอาไปซักซักแล้วก็ใส่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบ นิดนึงนะฮะแต่ว่าทรงของ New Era เขาดีอยู่แล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นเชลซีนะฮะอืมนะมีหมวกแล้วมาดูอีกหนึ่งของ collection น่ารักน่ารักกระจุกกระจิกในก่อนดีกว่านะฮะนี่เลย อ่ะเดี๋ยวนี้คงไม่หาหาหายากแล้วล่ะที่จะมาดู หนังสืออย่างนี้แล้วแต่อันนี้มันเป็นนิตยสาร Star Soccer นะฮะอยู่คู่กับคนรักบอลมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วฮะแล้วก็เล่มนี้นะครับก็เป็นพูดถึงเชลซีด้วยนะฮะ World Champion นั่นเองครับรูปเชลซีอ่ะก็มีไคฮาเวสนะฮะฉลองแชมป์นะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยก็ยังอยู่ใน เส้นทางการลุ้นแชมป์นะครับไม่ว่าจะเป็นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะแล้วก็ยังเหลือ เอฟ เอ คัพด้วยใช่ไหมครับของเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเออจากที่ผมตอนแรกแบบไปขุดๆดูเฮ้ยก็เยอะอยู่นะอืมนะฮะแต่ว่ายังไม่หมดนะฮะมีอีกหนึ่ง collection นะฮะที่อันนี้โอ้โห ภาคภูมิใจมากอันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนโบของผมนะครับที่ครั้งหนึ่งนะฮะได้เดินทางไป ท่องเที่ยวที่ประเทศอังกฤษนะฮะแล้วก็เอ่อ เราเองเนี่ยก็เป็นคน ดูโซเชียลใช่ไหมเราก็เห็นมันลง story ว่าเฮ้ย ไปเดินอยู่อังกฤษนี่นาคือเขาเนี่ยเป็นแฟน เอ่อลิเวอร์พูลใช่ไหมเขาก็ไปเนี่ยแหละไปลอนดอนไปไปหมดเลยไปแมนเชสเตอร์ไป เอ่อแอนฟิลด์อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมเลยรู้สึกเฮ้ยแล้วไปสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อไหร่ล่ะไปแล้วก็อย่าลืมกริ้งกลางมาด้วยนะตอนที่อยู่เมื่อเขาอยู่อังกฤษใช่ไหมเขาก็แบบแล้วก็มีวันหนึ่งเขาก็ call มาเขาก็เลยเนี่ยเดินตามเดินใน shop เลยว่าเฮ้ยจะเอาอะไรอะไรอย่างงี้เลือกเลือกมาอะไรอย่างงี้แล้วก็จิ้มจิ้มไปแล้วก็เอ่อได้เป็นเอ่อของฝากมาคืออันนี้นะครับเป็นเสื้อ เอ่อน่าจะเป็น collection นะฮะถ้าเป็นสีถ้าเห็นว่าเป็นสีแบบนี้นะฮะสีส้มแสดๆแบบนี้แปลว่าเชลซีจะใช้ในการแข่งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็นเสื้อแขนยาวครับเป็นของ Nike ด้วยเช่นเดียวกันอันนี้โหผมสั่งมาเป็น สอง เอ็กซ์ แอล นะ สอง เอ็กซ์ แอล ก็ก็ก็ค่อนข้างที่ผมใส่แล้วก็ก็ย้วยๆใหญ่ๆอยู่นะฮะแต่ว่าก็ผมว่าก็กำลังดีเนื้อผ้าใส่ สบายเลยอันนี้อันนี้มีถุงด้วยอันนี้เดี๋ยวหาถามว่าเฮ้ย ไม่ได้มาจริงหรือเปล่าของแท้เปล่านี่ไงใส่มาในถุงอย่างนี้เลยนะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยในถุงนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่อันนี้ผมได้มาเป็นของขวัญนะฮะช่วงเอ่อ ตอนคุณโบได้แหละคุณโบไปแล้วเขาก็ซื้ออันนี้มาฝากไว้ด้วยนะครับมีไฟอย่างเงี้ยสวยๆงามๆอะไรอย่างงี้ไว้เปิดช่วงคริสต์มาสหรือช่วงอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมว่าแรมากๆเป็นสิ่งที่ได้มา นี่คุณผู้ชมยังจำกันได้ไหมว่าครั้งหนึ่งเชลซีเนี่ยได้ มีโยโกฮาม่านะฮะยางโยโกฮาม่าเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนนะฮะคาดหน้าอกด้วยนะครับแล้วก็ ผมได้ผ้าเชียร์อันนี้มาเนี่ยนะครับนี่โอ้โหเป็นไง ตอนที่เหมือนตอนนั้นไปเดินผ่านที่แถวอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเอ็ม เออแถวเอ็มโพเรียมเอ็มคอเทียอะไรน่ะแล้วก็ เขามีจัดบูธเทศอ่า จัดบูธโปรโมทอะไรเงี้ยแล้วเราก็เห็นหุ้ยมีเชลซีด้วยนี่นาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปดูเขาทำอะไรกันอะไรเงี้ยแล้วเขามีแบบเล่นเกมกิจกรรมอย่างเงี้ยแจกของแล้วเราก็เลยไปเล่นมาแล้วก็ได้ เป็นผ้าอันนี้มานะโอ้โหดีใจมากแล้วก็ น่าจะผมว่าก็แรเหมือนกันนะแล้วก็แบบ ของก็ดีอ่ะเนี่ยมีตา ไอ้ตรงป้ายนี่ผมเอาออกไปแล้วนะแต่ยังมีตรานี้อยู่อืมนะครับก็นี่แหละครับนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะฮะของสะสมนะฮะของผมนะฮะในฐานะของการเป็นแฟนเชลซีนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่า ช่วงนี้ต้องให้กำลังใจอย่างเต็มที่นะฮะแล้วก็ช่วงนี้ถ้าเป็นไม่ได้ ถ้าคุณมีโอกาสก็ซื้อ นะฮะอุดหนุนสนับสนุนนะฮะของแท้กันนะครับเพื่อที่เรียกว่ามันใส่ยังไงเราก็รู้สึกภูมิใจเนาะเรียกว่าเป็นความเป็น prideoflondon นะฮะ Chelsea is the blue นั่นเองนะฮะอ่ะวันนี้ก็เรียกว่าเต็มอิ่มกันไปนะสำหรับแฟนๆเชลซีที่ติดตามรับชมกันอยู่นะตอนนี้ด้วยนะครับก็ มีอะไรแนะนำหรือแหล่งซื้อหรือสินค้าอะไรของเชลซี ที่อยากจะแนะนำเลยอย่างเงี้ยก็ เมนเข้ามาได้นะฮะที่ใต้เมนของเรานะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Matzumotua Channel ด้วยนะฮะก็จะมีเรื่องราวดีๆนะฮะ Variety Lifestyle เนี่ยนะครับมาฝากกันเช่นเคยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับสวัสดีครับ